Smooth Drum Bag สวัสดีนะครับ ผมเหมียวนะครับ มาเจอกันอีกแล้ว วันนี้สะพายเป้มาด้วย มันคือกระเป๋าฉาบนะครับ จะถามว่าเพื่อนๆทุกคนเวลาออกไปเล่นดนตรีออกไปทำงาน แบกกระเป๋าฉาบกันแบบไหนบ้าง สะพายสองข้างแบบนี้หรือเปล่า หรือถือไว้ข้างตัวอย่างนี้จะได้หรือว่าสะพายข้างเดียวแบบนี้ ถามว่าการสะพายแต่ละแบบมันผิดไหม มันไม่ผิดหรอกครับ แต่มันมีข้อเสียของแต่ละแบบที่ส่งผลรุนแรงอย่างที่เราคิดไม่ถึงไปดูกันนะครับ แบบแรกนะครับ การถือไว้ข้างลำตัวแบบนี้ ก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ แต่มันจะมีบางจังหวะ คือด้วยความที่กระเป๋าฉาบมันหนักใช่ไหมครับ มันจะมีบางจังหวะที่เราถือแล้วเดินเดินใช่ไหมครับ ก้นกระเป๋ามันจะไปขูดกับพื้น เพราะว่ากระเป๋ามันหนักมากใช่ไหมครับ เดินมันจะขูดกับพื้น คลืดคลืด มันจะทำให้ส่วนนี้ของกระเป๋าขาดง่ายนะครับ เพราะว่ามันถูกับพื้น น้ำหนักฉาบมันก็หนัก แล้วก็มีความคมด้วย กระเป๋าจะขาดง่าย แล้วก็บางทีจังหวะที่เรายก ยกข้างเดียวอย่างเงี้ยครับ ฟึบ อย่างเงี้ย มันอาจทำให้เราเกิดอาการปวดไหล่ตรงนี้ได้ และก็มีเพื่อนๆอีกหลายคนเลย รวมทั้งตัวผมบางทีก็เป็นนะ ที่สะพายกระเป๋าฉาบแบบนี้ อืด คือเราต้องรีบออกจากตรงนั้น เพราะว่ามีวงมาเล่นต่อ หรือว่าเราต้องรีบไปเล่นที่อื่น หรือเป็นความเคยชินก็ตาม เราจะมักจะแบกข้างเดียวแบบนี้ ใช่ไหมครับ เพื่อความรวดเร็ว แล้วอีกข้างนึงก็ถืออะไรพลุงพลังเต็มไปหมดเนาะ ใช่ป่ะ คือผมเคยทำบทความบทความนึงเกี่ยวกับเรื่องหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงกับรุ่นน้องผมคนหนึ่งที่อยู่ๆนะครับ เขาเกิดอาการตัวชาครึ่งตัว ไม่สามารถ control ร่างกายได้ ในขณะที่กำลังตีกลองอยู่เลยนะครับ ซึ่งมันส่งผลกระทบต่อชีวิตการทำงานมากๆ และสาเหตุหนึ่งที่สำคัญมากที่น้องได้เล่าให้ฟังก็คือ น้องเขาจะแบกของแบบนี้ครับ ด้วยความรีบ ด้วยความที่ไม่ได้ทันระวังตัว ก็จะแบกของทุกอย่างไว้ข้างเดียว เพราะรีบใช่ไหมครับ ทั้งกระเป๋าฉาบกระเป๋าทุกอย่างแบกข้างเดียว เป็นเวลานานๆเข้าหลายครั้ง หลายปี หลายเดือน มันสะสมทำให้เกิดอาการบาดเจ็บของร่างกายได้ ซึ่งกระเป๋าฉาบใบหนึ่งอ่ะมันหนักรวมๆสิบกว่าโลเลยนะครับ นี่คือขนาดเซ็ตปกตินะ ไม่ได้เอาอะไรไปเยอะแยะ เพราะฉะนั้นวิธีการแบกที่ผมไม่ใช้คำว่าถูกแล้วกันนะ ผมว่าอยากให้เพื่อนๆได้ลองปรับไปใช้วิธีนี้ให้เคยชิน รวมทั้งตัวผมเองก็ต้องปรับด้วยก็คือทำอย่างนี้ครับ แบบสองข้างแบบเป้แบบนี้ ให้น้ำหนักมันเฉลี่ย เราต้องเซฟร่างกายเราไว้ อย่างนี้จะปลอดภัยต่อร่างกายเรา แล้วก็ปลอดภัยต่อกระเป๋าด้วยนะครับ เห็นไหม เป็นนินจาเต่าเลยดูดิ สำหรับวันนี้ Smooth Drum Bag ขอลาไปก่อนนะครับ ยังไงก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพร่างกายกันด้วยนะครับ เราเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ